วันนี้ผม ขอพูดก่อนเลย ก็ รู้สึก ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ ผมได้มา เล่นซีรีส์นี้ นะครับขอบคุณ ทางทีมงานด้ายแดงทุกคนนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ ถ้าไม่มีเรื่องนี้เราก็คงไม่ได้ รู้จักกันเจอกัน รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ ขอบคุณ แฟนๆทุกคนนะครับที่รักแล้วก็ชื่นชอบพวกเราทุกคน ผมก็ขอบคุณด้วยที่ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของผม ผมรู้แบบ ดีใจมากๆอ่ะ <laughs> ครับ สุดท้ายนี้ก็ ผมจะเก็บความทรงจำตั้งแต่เข้ามาแคส เพื่อนๆแล้วก็ ทุกๆคน รวมถึงวันนี้ด้วย ก็ ขอบคุณครับทุกคนแล้วก็ รักทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ต่อเลยแล้วกันนะคะ ไม่อยากจะร้องไห้อ่ะ <laughs> ก็ ขอบคุณเรื่องด้ายแดงขอบคุณพี่นิวขอบคุณทีมงานทุกๆคนที่ทำให้เรื่องนี้เกิดมานะคะก็ทำให้เราได้รู้จักกัน เพื่อนๆพี่น้องทุกคนคือตั้งแต่ช่วงเวลาที่เริ่มเวิร์กช็อปนั่นคือเหมือนพวกเราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นสนิทกันมากขึ้น ได้มีไปไหนมาไหนกันมากขึ้น เลยทำให้เราผูกพันกัน ค่ะก็เป็นมิตรภาพเป็นครอบครัวใหม่อีกหนึ่งครอบครัวนะคะก็ ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะที่ สนับสนุนพวกเราดูด้ายแดงนะคะทำให้มีจนถึงทุกวันนี้นะคะก็ ที่สำคัญเลยวันนี้ ครอบครัวมาดูด้วย ปกติไม่เคยให้มา เพราะว่าก็ไม่ต้องมาก็ได้เพราะมันไม่มีอะไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องนี้อยากให้มาเพราะว่าไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มาหนูมีคู่ด้วยนะ เพราะว่าไม่รู้พี่นิวบอกว่าหลังจากนี้ก็เดี๋ยวอยู่อีกไม่นานเดี๋ยวเล่นบทแม่แล้วอ่ะ ข้ามอ่ะ ไม่มีแฟนไม่มีลูกเลยอย่างงี้ ค่ะก็ขอบคุณโอกาสดีๆนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนด้วยที่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้เก็บเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งเป็น memory ครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะจะเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไปค่ะ
ค่ะ ก็เป็นคิวหนูต่อไป
ไปแล้ว
ก็ ต้อง ขอบคุณพี่แกะนะคะที่ทำให้หนูได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็พี่นิวด้วยเพราะว่า ถ้าไม่ได้ โอกาสจากพี่นิวก็ คงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ จริงๆแบบ หนูรู้จักพี่นิวมาประมาณ 6-7 ปีได้แล้วก็พี่นิวก็เห็นหนูมาตั้งแต่แบบเด็กๆขอบคุณที่ยังให้โอกาสหนูอยู่ จริงๆแบบเตรียมมาพูดเยอะมากอะแต่ว่า แบบไม่ได้แล้วอะ สำหรับโชว์วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่นักดนตรีทุกคนแล้วก็ คุณครูทุกคนที่ ซ้อมโชว์ให้พวกเรา แล้วก็ขอบคุณพี่เอิร์ธกับพี่แซมที่ สอนหนูเต้นเพราะว่า พี่เอิร์ธแบบช่วยหนูตลอดเลยอะเพราะว่าหนูแบบเต้นไม่ได้อะ
เต้นดีเต้นสวยน่ารักที่สุดแล้ว อย่าร้อง
แล้วก็ <laughs> มันอาจจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายก็อาจจะพูดยาวนิดนึงนะคะ ขอบคุณแอดมินบ้านหนูมากๆก็อยู่ด้วยกันมาแบบ อาจจะ 6-7 ปีแล้วเหมือนกันหนูรู้ว่าแบบบ้านหนูมันไม่ได้ใหญ่เท่าบ้านคนอื่นแต่ว่า พี่จูนก็ทำทุกอย่างให้หนูหมดเลยให้หนูแบบมีทุกอย่างมีซุ้มน่ารักน่ารักมีป้ายไฟเหมือนคนอื่น ถึงแบบบางทีหนูอาจจะคิดว่าแบบพี่เขาอาจจะลำบากแต่ว่าเขาก็ทำทุกอย่างให้หนู รวมถึงพี่ๆแอดมินบ้านของพี่ๆคนอื่นด้วยที่ช่วยจัดงานวันเกิดให้หนูครั้งที่แล้วยังไม่มีโอกาสได้ขอบคุณเลยเป็นงานวันเกิดที่ปีที่มีคนอวยพรมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ จริงๆในวิดีโอที่เปิดไปทุกคนอาจจะเห็นว่าหนูร้องไห้เพราะว่ามันมีเหตุสุดวิสัยที่เกิดกับพวกเราซึ่งหนูรู้ว่าพี่ๆคนอื่นก็อาจจะเสียใจเหมือนกันแต่ว่าทุกคนเห็นหนูร้องไห้ไปก่อนเลยต้องมาปลอบหนูก่อน ก็คือ โชว์เพลงเดี่ยวของพวกเราตอนแรกมันจะต้องใช้ไมค์ที่ไม่ใช่ไมค์ถือ แล้วหนูซ้อมเต้นมาเยอะมากๆหนูอยากแบบทำให้ทุกคนได้เห็นว่าหนูทำได้แล้ว แล้วมันต้องเปลี่ยนเป็นไมค์ถือซึ่ง ก็เลยไม่ได้เต้นเท่าที่ซ้อมมา แล้วก็ช่วงเมดเล่ หนูก็เปลี่ยนไมค์ไม่ทันก็เลยต้องถือไมค์ก็ไม่ได้เต้น ทั้งหมดที่ซ้อมจริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้หนูตั้งใจมากๆหนูมาซ้อมทุกคิวเพื่อให้ทุกคน ได้เห็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าหนูอยากให้ทุกคนแบบประทับใจที่มาวันนี้ แต่ว่าหนูก็ทำออกมาได้ไม่ดีขนาดนั้น
ดีแล้ว ดีแล้ว
จริงๆ หนูไม่คิดว่ามันจะมีวันที่หนูเต้นได้เลย เพราะทั้งชีวิตหนูแบบไม่เคยทำมันได้ แต่ว่าหนูก็พยายามที่สุดเพื่อทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะที่มาดูวันนี้ มาดูพวกเราทุกคน และที่สำคัญอยากให้ทุกคนติดตามสตูดิโอวาบิซาบิต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ก็สำหรับมิกครับมิกอย่างแรกที่อยากขอบคุณคือ อยากขอบคุณที่บ้านครับว่าคือที่ผ่านมาก็เคยไป cast มาเรื่อยๆแหละก็ เคยมีโอกาสบ้างแต่ก็ส่วนใหญ่โอกาสนั้นก็หายไปครับเพิ่งมามีงานนี้แหละที่ได้เล่นออกมาแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักทีหนึ่งครับ ก็ ก่อนมางานนี้ก็ ในใจก็คิดแบบก็ถอยแล้วครับ ก็ต้องขอบคุณพี่นิวมากๆที่ให้โอกาสตรงนี้ ครับให้ได้มาเล่น แล้วก็ได้รู้จักกับ ดอน เป็นอีก character ที่อยากจะขอบคุณมากๆครับ ที่ทำให้ มาเจอหลายๆอย่างได้มาเจอพี่ๆทั้ง10คน ที่รู้สึกเหมือนแบบเป็นครอบครัวครับ คืออยู่เราเล่นอะไรแบบบ้าๆบอๆด้วยกันได้ เล่นมุกประหลาดๆด้วยกันได้แกล้งกันได้ นอนทับนอนเธอนอนตีลังกาใส่กันก็ได้ ก็ พอมาวันนี้ก็ ใจหายครับ ใจหายพอสมควร ว่าอาจจะไม่ได้แบบเจอคบกัน10คนได้มาซ้อมด้วยกันแบบนี้อีก ครับ แล้วก็สุดท้ายที่อยากขอบคุณด้ายแดงครับที่ทำให้เรามาเจอกันครับ